มาแล้วจ้าไปกับป้าวันนี้นะคะพบกันที่นครนายกนะจ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ The Peem Hotel นะคะเป็นอะไรที่เราเจออยู่ใน TikTok อยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ช่วงที่เราอยากไปเที่ยวใช่ไหมเราอยากไปฉลองวันเกิดที่นครนายกเราก็หาที่พักพอดีเราเจอที่นี่เราก็ลองเปิดดูเออโอเคเลย กำตังไปคนละ500จ้ะไปเลยจ้ะมีที่พัก ดีๆเตียงนุ่มๆมีสระว่ายน้ำสะอาดๆมีพนักงานบริการดีๆ มีจุดถ่ายรูป มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะมาก ในราคานี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ตอนเช้าก็มีอาหารเช้าแบบเป็น American breakfast แล้วก็มีเป็นบุฟเฟต์ให้เราเลือกทานได้ด้วยนะคะ สำหรับบริเวณโรงแรมก็จะมีสถานที่ให้เราไปนั่งปาร์ตีเล็กๆได้ริมสระ แล้วก็จะมีส่วนที่เขาตกแต่งไว้สำหรับสระว่ายน้ำ แล้วก็เป็นเหมือนทะเลทราย มาดูห้องกันค่ะ ห้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมาก พนักงานดูแลดีมาก และตรงนี้แจ้งมาว่าเป็นวันเกิดนะคะ เขาก็จัด prop ไว้ให้เรา แต่เราไม่คิดว่าเขาจะจัดให้แบบแบบน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ แล้วเป็นอะไรที่ดีใจมากชอบมากค่ะว่ามันน่ารักอะ เข้าไปรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนใส่ใจเราใครสักคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเขาแล้วเขาไม่รู้จักเราอะนึกออกไหม เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเปิดให้บริการประมาณถึง4 ทุ่ม เราก็มาเดินเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะดู survey ก่อนเพราะว่าฝนมันตก ตรงนี้เสียดายที่ฝนตกเราก็เลยไม่ได้มาปิ้งย่างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรง ไม่เป็นไร ตอนเช้ามาเราก็ลุกไปเลยค่ะ ไปดูว่ามีอะไรทานสำหรับตอนเย็นเราก็มาจัดปาร์ตี้ริมสระมีหมูกระทะชุดนี้750 บาทถามว่าคุ้มไหมคุ้มตรงที่อร่อยมากค่ะ แล้วก็ดีมากตรงที่ว่ามันได้บรรยากาศแบบเหมือนเรามาพักที่บ้านน่ะส่วนอาหารเช้านี่ก็คือมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลาย ก็คุ้มค่ามากนะคะสำหรับคนละ500 บาทบอกเลย ใครที่มองหาที่พักดีๆ เตียงดูดวิญญาณ อาหารอร่อย วิวดีๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะๆ พนักงานบริการดี แนะนำค่ะ The Peem Hotel นครนายกแค่นี้เอง แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า หาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนชุดเยอะๆ เพราะที่นี่มุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ อาหารเช้าก็เยอะเช่นกัน อย่าลืมนะคะ แวะมาใครมีโอกาสพิเศษสำหรับเราวันเกิดปีนี้เป็นอะไรที่ประทับใจมาก ขอบคุณพนักงานที่นี่นะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกๆอย่างในปีนี้มากๆเลย แล้วก็สนใจติดต่อได้ที่นี่นะคะ The Peem Hotel รีวิวจบแล้วค่ะ นครนายก เจอกันไปกับป้า